สำหรับชาวราศีนี้จะมีเรื่องใหญ่ๆอยู่สามเรื่อง จุดเปลี่ยนทางการเงินของชาวราศีนี้ จะเริ่มต้นในช่วงครึ่งเดือนนี้เพราะฉะนั้นหลายๆท่านวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของงาน วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อสัญญาต่างๆหรืออีกอย่างหนึ่ง จะต้องไปติดต่อ จะต้องใช้ในเรื่องของการสานสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในระบบราชการเพราะฉะนั้น ชาวราศีนี้ ถ้าเป็นเรื่องของเอกสารต่างๆแล้วต้องไปเกี่ยวโยงกับระบบราชการเนี่ยอาจารย์บอกนะ ขอให้เข้าถึงผู้ใหญ่ให้ได้คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคนที่เรากำลังเจรจาให้ได้ อุปสรรคต่างๆจะผ่านไปได้แบบแทบจะไม่ต้องออกแรงเลยที่ละขา ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะมีมูลค่าอยู่ร้อยล้านพันล้านหรือว่าหมื่นล้าน จะสามารถที่จะผ่านไปได้ อันนี้ชัดเจนอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองในเรื่องของการเรื่องของงานใครก็แล้วแต่ ที่กำลังมีความกังวล เกี่ยวกับเรื่องของการโยกการย้าย เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งต่างๆแล้วโยงไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ใน ในจังหวะนี้เนี่ยเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ก็ดี การอ่าการอ่านเอกสารหรือว่ามันมีเอกสารสำคัญ ที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้องระวังจะตกกระไดพลอยโจร เพราะฉะนั้นทุกองค์กรจะมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องของหยินกับหยางหรือว่าอินกับหยาง จะมีทั้งฝ่ายธรรมะแล้วก็ยังมีทั้งฝ่ายอธรรม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะถูกชักชวนเข้าไปอยู่ในกลุ่มในก้อนที่จะทำความผิดเนี่ย มันจะส่งผลให้ชาวราศีนี้ตกระกำลำบากเสียเงินเสียทองเสียเวลาหรือแม้แต่กระทั่ง เกิดความเดือดร้อนขึ้นโรงขึ้นศาลอันนี้เตือนเลยอันนี้เตือนทีละขาส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจารย์บอกอย่างหนึ่งนะว่าชาวราศีนี้ถ้าใครที่ทำธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นประชาสัมพันธ์เป็นในหน้าต่างๆอะไรพวกนี้จะส่งผลดี ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการขายที่ดินเป็นในหน้าขายบ้านหรือจะปลูกบ้านปลูกช่องขายเลยอันนี้ก็ถือว่าเลิศ เลิศที่ราคา อันนี้ถือว่าชัดเจนที่สุดแต่มันก็จะต้องแลกมากับเรื่องของเวลา แล้วก็พละกำลังเพราะฉะนั้นไพ่อัศวินเหรียญ การที่ชาวราศีนี้จะสามารถหาเงินก้อนใหญ่ได้ จะต้องเกิดจากการที่ ขยับขยาย จะต้องเกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าหาความรู้ใส่ตัวเพราะฉะนั้นไพ่ The Magician น่ะ เป็นไพ่ศักดิ์สิทธิ์นะไพ่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งหรือจะบอกว่าเป็น ไพ่เกี่ยวกับหมอดูหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของยานวิเศษต่างๆเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องทายเลยว่าชาวราศีนี้จะมีความเกี่ยวโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ อาศัยของเรา เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็มีหลายๆครั้งที่เราลืมขอบคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้บางคนอาจจะบอกลื่อเปื่อยหมอดูปัญญาอ่อน อาจารย์บอกแบบนี้ละกันว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่มีพลังงานอยู่มหาศาล ไม่ต่างอะไรจากความคิดของเรา นะถ้าอาจารย์จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพมันก็หมายความว่าถ้าวันนี้เจ้านายของเรากำลังอารมณ์เสีย จำไว้ว่ามันจะมีสารเคมีหรือว่าอะไรที่ พลังงานบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยอึมครึมชิบหายเลยวันเนี้ยเจ้านายเป็นหาเป็นเหี้ยอะไรวันเนี้ย เออไม่พูดเลยสักคำหนึ่ง หรืออาจจะกำลังคิดอะไรอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่อยู่อาศัยอาจารย์บอกเลยว่ากำลังให้โชคให้ลาภเรา กำลังจะให้พรอันประเสริฐกับเราหรือหมายความว่าจักรวาลกำลังจัดเรียงบางสิ่งบางอย่างให้กับสิ่งที่เราขอ แล้วที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ให้สักทีละจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนขอแยะ เรียงไอ้ด่างไอ้เด่นไอ้ดอนลุงปุ่นลุงแป้นประแฉ่มประช้อยลุงปินลุงพันน้ำมันยายมิ่งลวงอีเลียม มีคิวอยู่ มีคิวอยู่ที่ละขาเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของโชคลาภเนี่ยถ้าจะได้โชคได้ลาภจะเกิดจาก ยานพาหนะ หรือว่าตั๋วต่างๆที่เราต้องใช้การเดินทางเลขท้ายเนี่ยจะส่งผลให้ชาวราศีนี้เกิดโชคเกิดลาภได้รับทรัพย์ ได้รับอะไรที่ไม่คาดไม่ฝันมันจะได้มาง่ายๆว่ากันเช่นนี้ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับ อาจารย์ก็ add ไลน์มาที่ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกอันเนี้ย add ไลน์แล้วดูดวงกัน ส่วนอีกหนึ่งเบอร์ จะเฉพาะ VIP สำหรับซื้อกระเป๋าสตางค์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด นะตามนี้เลยเนี่ยกระเป๋าสตางค์ส่วนเรื่องรายละเอียดค่าครูจะ add ไลน์มาถามอาจารย์ก็ได้หรือจะเข้าไปดูด้านล่างนี้ก็ได้เอาเป็นว่าเรื่องของการตัดสินใจต่างๆในช่วงนี้ชาวราศี นี้อาจจะมีเรื่องของการถูกชักถูกชวน ในเรื่องของการลงทุนนะอันเนี้ยคิดให้เยอะแล้วกันถึงแม้ว่า อาจารย์จะทายทักว่าเฮ้ยในช่วงนี้ดี แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทำให้การเงินการทองของเรามันสามารถที่จะหลุดรั่วออกไปได้นะเพราะทุกครั้งที่เกิดการลงทุนเนี่ย เราต้องเข้าใจมันก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะลงเงินไป มันมีความเสี่ยงมากน้อยเท่าไหร่แล้วท่านใดที่กำลังหาหุ้นส่วน หา partner เข้ามาลงทุนร่วมหุ้น นะกฎข้อแรกเลยที่อาจารย์อยากจะแนะนำ สืบประวัติ สืบประวัติก่อนว่าคนที่มาชวนเราเนี่ย เพราะส่วนใหญ่จะเกิดจากการ พูด การเชิญชวน ลองไปสืบพื้นหลังดูว่าเขาได้ทำอะไรมาบ้างแล้วโปรไฟล์เบื้องหลัง อะไรที่สำเร็จ อะไรที่ไม่สำเร็จแล้วไม่ เอาเป็นว่ารายละเอียดเบื้องหลังที่ผ่านมาอันนี้สำคัญ ไม่ใช่ว่าเขาพูดดีชักชวนไปชักชวนมาอ้าวไอ้เหี้ยกูโดนมิจฉาชีพหลอกซะแล้ว แต่เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์เรื่องของการเสียเงินเสียทองอยู่อาจารย์ขอเตือนไว้แบบนี้ส่วนในเรื่องของครอบครัว มีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ อย่าเพิ่งไปปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ดีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่ต้องไปปรึกษาญาติพี่น้อง แล้วคนที่เราปรึกษาก็ต้องดูด้วยว่า เราปรึกษาถูกคนหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงจังหวะชีวิตมันเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับทุกคนอาจารย์กล้าพูดแบบนี้ไม่มีใครที่บอกว่าฉันเกิดมาเพื่อฉันจะลิขิตชีวิตตัวเองถ้าลิขิตได้จริงแม่งไปเรียนคอร์สเป็นหมื่นเป็นแสน เอาเถอะนะ เรียกแท็กซี่นี่ก็อาศัยดวงแล้วแต่เดี๋ยวนี้เป็นไง มีโบ มีโบแล้วแล้วถามว่าต้องเสี่ยงไหมมันก็ต้องเสี่ยง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเจอคนแบบไหนอาจารย์เนี่ยเคยขึ้นมาแล้วนะโอ้โหโบนี่แหละ รายงานแม่งเลยขับรถน่ากลัว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดชีวิตของเราเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้เราก็จะไม่มีความเสี่ยง เท่าไหร่อ้าวอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเรื่องของโครงการต่างๆไม่ต้องไปปรึกษาญาติพี่น้องเพราะจะเกิดการ กด เกิดการไม่เห็นด้วยหรืออาจจะมีการ ขัดแย้งกันในคำพูดนะทำอะไรขอให้ทำเงียบๆแล้วให้ความสำเร็จส่งเสียงให้เราเองไม่ต้องไปป่าวประกาศนะเรื่องลูกเรื่องอะไรไม่มีอะไร ร่ำเรียนเนี่ยปกติ เดี๋ยวเข้าในเรื่องของ กระเป๋าสตางค์และ นะพอเห็นกระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เนี่ยจริงๆอาจารย์สั่งทำมาอีกรุ่นหนึ่งนะแต่ยังไม่ถูกใจงานเย็บงานอะไรเนี่ยใช้ได้เลิศถือว่าเลิศเนี่ย รุ่นเนี่ยอาจารย์กำลังดูว่า ผลตอบรับจะเป็นยังไงถ้าชอบทรงนี้ชอบทรงนี้ลองเขียนมาสิว่าอาจารย์ ใช้ได้อยู่นะเออบอกแค่นี้เองใช้ได้หรือว่าเขียนคำว่าตัว G ก็ได้ กูดอ่ะกูดว่าอย่างนั้นเถอะ ท่านใด ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนดีไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง หรือว่าทำอะไรมันติดติดขัดขัดไปหมดเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ จงเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เพราะว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีสามารถที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของเราได้จำไว้แค่นี้พอ เพราะนั้นกระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนอะไรกระเป๋าสตางค์ เปรียบเสมือนที่อยู่อาศัยเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา กระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา วันนี้เราใช้เงินออกไปแล้วแบงค์พันหนึ่งใบส่งไป ไม่อยู่กับเราแล้วแต่รู้ไหมว่าเขาไปไหนบ้าง เขาไปไหนบ้างเขาไปท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวไปเจอคนนู้นคนนี้แล้วกลับมาไง กลับมาอยู่ในเป๋าตังเราแล้วไปชวนเพื่อนมาอีก เพราะฉะนั้นรุ่นคลาสสิกเนี่ยเป็นรุ่นแรกของอาจารย์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นนี้ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่น luxury หนังม้าแหละเป็นหนังม้าจักรพรรดิ เก้าหมื่นเก้าพัน นะอันนี้คือตัวอย่างถ้าตัวตัวเต็มจริงๆเนี่ยจะเป็นหนังม้าทั้งข้างนอกทั้งข้างใน นะแล้วส่วนที่เห็นอยู่ทั้งหมดในตู้นี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ด ร้อย เป็นรุ่นพรีเมียม แล้วอาจารย์บอกเลยว่าไม่ใช่ใคร ก็สามารถที่จะซื้อได้ทุกอย่างมีเนื้อคู่ กระเป๋าของอาจารย์เทพสร้างมาเพื่อคนพิเศษ สร้างมาเพื่อ วี ไอ พี เท่านั้น การซื้อกระเป๋าไม่ใช่เรื่องยากแต่การที่จะซื้อกระเป๋าดีๆราคาดีๆให้กับตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ความกล้าหาญ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนกระเป๋า คือการเปิดประตูรับความโชคดีให้กับเราหนังสือเล่มนี้ คุณคาเมดะจนอิชิโร่ นะคนคนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับประธาน จำนวนมากของประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ ถึงได้มี character เหมือนกันทำไมถึงใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเหมือนกัน และเขาก็เฝ้าสังเกตว่าทำไมว่า ไอคนที่ใช้กระเป๋ารูปร่างอัปลักษณ์หรือว่าเป็นกระเป๋าทรงพับไม่ประสบความสำเร็จเลยในหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ชัด มีสรุปเคล็ดลับมาอย่างชัดเจนมากกฎแรกก็คือ กฎคูณสองร้อยหมายความว่าราคาของกระเป๋ามีผลกับจำนวนเงินที่จะเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดี ถามว่าเงินสำคัญมาก โคตรสำคัญ เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ของเรา ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเงินจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่อาจารย์เป็นนักดนตรีแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์เนี่ยบอกได้เลยว่าชีวิตค่อนข้างตกไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุ โดนรถชนรถมอไซค์มันสวนเลนมาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูก ไล่ออกจากห้องเช่าตอนที่โดนไล่ออกจากห้องเช่าเล็กๆอยู่ในซอยสวนหลวงเนี่ยพัฒนาการยี่สิบแยกสิบ แยกสามเนี่ย อาจารย์เติบโตมาในซอยนั้นเลย เกกมาเรเกตุง ทุกสิ่งทุกอย่างเอาหมดแต่มันมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่อาจารย์เดินออกจากกลุ่ม กลุ่มเนี่ย โดนหมดอะยาไหนที่เขาโฆษณาเนี่ยบอกได้เลยว่าสื่อที่ดีที่สุดการเราจะรู้จักยาเสพติดตัวไหนเนี่ยโทรทัศน์นี่แหละเป็นคนโฆษณาให้แล้วพวกเราเนี่ยไปใช้บริการ อาจารย์ก็เป็นคนอยู่ในกลุ่มนั้นที่เกกมเรเกเรมีอยู่ช่วงปีหนึ่งที่อาจารย์ไม่เรียนเลย แล้วหลังจากนั้นไม่นานหรอกป้าของอาจารย์เนี่ย ก็มาคุยกับอาจารย์มาเจรจาจะกลับไปเรียนไหมลูก หาอาหารข้าวปลาอาหารนี่เต็มโต๊ะเลย คุยกันสักพักหนึ่งกินเสร็จปุ๊บ มือพิฆาตเข้าเต็มหน้าอาจารย์ ทำไมถึงไม่เรียนลูก นี่คือเรื่องจริงโดนตียับเลยตอนนั้นก็ถือว่าโตเป็นหนุ่มแล้วก็ ก็เริ่มคิดได้และมันมีคำอยู่คำหนึ่งที่แม่อาจารย์ พูดไว้ก่อนที่จะไปอยู่ต่างประเทศเขาบอกเลยว่าลูกสามคนเนี่ยใครก็ได้สักคนหนึ่ง แม่อยากจะเห็นใบปริญญาโอ้โห โอ้โหมันตาตึงไม่รู้ว่าแกพูดกับลูกคนอื่นหรือเปล่านะแต่อาจารย์ได้ยินชัดเอาวะเราตั้งเป้าวะ ฉันต้องจบ การศึกษาในระดับปริญญาตรีให้ได้ สุดท้ายมันก็ทำได้ แล้วอาจารย์เป็นคนแรกที่เดินออกจากวงสัมมนาก็คือวงขี้เมาไม่ว่าจะเป็นเหล้าไม่ว่าจะเป็นกัญชาคือตรงนั้นเป็นกวนที่น่าเบื่อที่สุดและอาจารย์ก็เดินออกจากกลุ่มไปสมัครงานที่แอมบาสเดอร์ นะไปสมัครงานได้ไหม ไม่น่าเชื่อว่าทรงแบบนี้แล้วการสมัครงานของอาจารย์นะ ไม่มีเสื้อเชิ้ตไม่มีกางเกงสแล็กแล้วทำยังไง เมื่อประตูบานหนึ่งปิดบานหนึ่งจะเปิดยืมไอ้ซุป ไอ้ซุปเนี่ยเป็นเพื่อนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวดำๆปากใหญ่ๆแต่แม่งหล่อ อยู่ท้ายซอย เรียนปวส แล้วเรามีแต่ขาสั้นแล้วจะเอาอะไรไปสมัครงานวะ ก็ไปยืมไอ้ซุปซุปยืมหน่อยดิ เสื้อ กางเกงด้วย เข็มขัดมึงด้วยแล้วอาจารย์ก็นำ ใบใบที่จบการศึกษามสามเนี่ยมัธยมสามเนี่ยไปสมัครงานที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ที่บางกะปิเทเรส สุดท้ายได้อาจารย์ก็งงเหมือนกันว่าเขาเอาอะไรเป็นเกณฑ์ตัดสิน ถามว่าภาษาอังกฤษตกไหมตกแม่งตั้งแต่ปหนึ่งตั้งแต่ประถม แล้วร้านบางกะปิเทเรสเนี่ยที่อยู่เอ่อเอ่อไม่ไม่เรียกว่าร้าน เป็น ใครที่อายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบต้องรู้จักบางกะปิเทเรส เป็นร้านที่มีฝรั่งเยอะที่สุดแล้วภาษาอังกฤษตกอาจารย์ได้ตำแหน่ง busboy busboy ไม่ต้องเจรจากับใครทั้งสิ้นกูเดินอาหารอย่างเดียว yes no okay yes no okay อ่ะก็ไปก็ทำได้ แต่พอถึงช่วงหนึ่งของชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะถ้าพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าหลายๆท่าน หลายๆท่านเนี่ยไม่ค่อยจะดูแลเงินแม้กระทั่งเงินที่ตกก็ไม่คิดจะหยิบขึ้นมาอาจารย์เจอเหรียญสลึงเนี่ยรถเหยียบทับจนแบบ ไม่เป็นแทบจะไม่เป็นเหรียญแต่อาจารย์หยิบเหรียญนั้นมาแล้วอาจารย์ก็มาใส่ไว้ในตู้เซฟอาจารย์ แล้วอาจารย์ก็ตั้งชื่อว่านี่คือเหรียญโชคดีของอาจารย์ อันนี้คือเรื่องจริง นะเพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาหาเราเนี่ย ทำไมคนอื่นเขาเดินผ่านไปแต่เรากลับโชคดีที่ได้เจอหนึ่งสลึง นะเรื่องของกระเป๋าสตางค์เช่นเดียวกันจำไว้ว่าเงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้น เงินเลือกคนอยู่เสมอแล้วถ้าวันนี้อยากจะซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารัก ให้ซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก เขาจะหาเงินเก่งขึ้นจำไว้แค่นี้พอ บางท่านอาจจะอยู่ต่างประเทศส่งได้ไหมส่งได้หรือบางท่านอาจจะมีความคิดว่าอาจารย์ ถ้าหนูจะไปซื้อแบรนด์คนอื่นได้ไหมใช้ได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมคำนึงถึงเรื่องของกฎคูณสองร้อยแล้วก็รูปทรงของกระเป๋า ทรงของกระเป๋าที่ดีที่สุดคือกระเป๋าสตางค์ทรงยาวไม่จำเป็นที่จะเป็นซิปลงซิปรอบไม่เกี่ยวขอให้เป็นทรงยาวแบบนี้แล้วอ้าได้ กระเป๋าของอาจารย์เนี่ย ซิปรูดได้ทุกใบ แล้วกล้าที่จะการันตีในเรื่องของการเย็บสองร้อยปีหรือตลอดชีวิตการใช้งานได้พัง ได้ลุยส่งมาแต่มันจะต้องสังเกตได้นะไม่ใช่แบบไอ้อาจารย์เทพกูอยากให้มึงลำบากไปถูๆเนี่ยมันมองออก เออมันสามารถที่จะ มองออกได้แต่ก็ไม่มีนะเอาตรงๆคือแทบจะไม่มีตั้งแต่ทำกระเป๋ามาเนี่ยมีให้อาจารย์มาซ่อมอยู่สองคน เปลี่ยนซิปคนหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนซิปอีกคนหนึ่งก็กลายเป็นสองคน นะเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์อาจารย์เชื่อว่านี่คือวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ อ่ะทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเราจะไปเข้าเรื่องของ กระเป๋าอ่ากระเป๋าถืออีกสักรุ่นหนึ่งรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถือไปเถอะไม่อายใคร นะถือไปไม่อายใครแล้วก็เดี๋ยวเข้าในเรื่องของไอ้ไข่ให้โชค ทุกใบของกระเป๋าสตางค์ ก็จะได้ร่วมบุญในการซื้อ รถวีลแชร์ให้กับผู้พิการด้วย อ้าว อ้าวไอ้ไข่เออ อ่ะมาแล้ว ไอ้ไข่ สังเกตไหมว่าอาจารย์เนี่ยจะไม่ค่อยพูดถึงจะเป็นหมอดูก็จริงแต่อาจารย์จะไม่ค่อยโยงอะไรเข้ากับเรื่องวัดเรื่องวา เพราะอาจารย์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เต็มไปหมดอยู่ทั่วทุกที่ไม่ได้อยู่ที่วัดอย่างเดียวนะแต่แล้วการทำดีก็ทำได้ทุกที่ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปดจากไอ้เจ้าไข่ท่านใดอยากร่วมบุญรถวีลแชร์ ก็ตามเบอร์บัญชีนี้เลยนะเป็นชื่ออาจารย์สุพิชยาละวะปารยะถือว่าเราทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีชาวราศีกันจงพบแต่ความสุข ขอชาวราศีกันจงพบแสงสว่างขอให้ชีวิตมีแต่ความสดใสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาชาวราศีนี้แล้วก็คนที่เขารัก ใครมีหนี้ขอให้หมดหนี้ใครไม่รวยขอให้รวยใครสุขภาพแย่อยู่ขอให้ดีวันดีคืนที่รักขา